กราบสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ก็อยากรีวิว วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครบ1ปีในการออก product ใหม่ของ Apple วันนี้เราก็ไป สอยมาแล้ว Apple สีอิติปิโสสาธุกลิ่นใช้ได้กลิ่นของใหม่ สีนี้เหมาะกับอาชีพที่รวยที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นกันเยอะด้วยนะฮะ สีนี้บอกเลยว่า ดีจัดนะฮะวันนี้เราไม่ได้มารีวิวอย่างเดียวเรามาบอกข้อเสียต้องบอกว่า เรามาคุยกันถึง การใช้ iPhone 17 Pro Max สีอิติปิโส มาระยะเวลา1วัน2วัน3วัน2วันนะฮะเรามาแชร์กันนะฮะเรามาแชร์กันนะฮะว่า หลังจากที่ใช้มา1วันความรู้สึกเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะฮะ อย่างแรกเลยบอกว่า สีเนี่ยให้ดูสี อาจจะดูในกล้องอาจจะดูขาวๆไปหน่อยนะแต่ว่า บอกเลยว่าสีแบบส้มตะโกนมากดูนี่สีส้มแบบ ส้มแต่ว่ากระจกตัวนี้ก็จะสีลงมานะฮะดูนี่มันก็จะ drop ลงมานะเป็นแผ่นกระจก เอาไว้ติด MagSafe นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวนะมันติดไม่อยู่แต่สิ่งที่วัสดุรุ่นนี้เปลี่ยนมาเลยคือ1อลูมิเนียมทั้งชิ้น ทำทั้งชิ้นแตกต่างกันรุ่นก่อนจะเป็น ไทเทเนียมนะครับและข้อเสียของอลูมิเนียมนะคือเป็นรอยง่ายมากขอบอกเลยว่าต้องทนุถนอมอย่างดีใครมีฟิล์มที่มันติดตรงนี้ได้เนี่ยติดนะเพราะว่าถ้ามัน ขูดหรือมันอะไรเนี้ยรอยขึ้นแน่นอนเป็นรอยง่ายมาก ตัวเนี้ยเป็นรอยง่ายมากแต่ แข็งแรงคงทนกว่ารุ่นเดิม มีคนไป test มาแล้วไปดูเยอะแยะ แต่ว่าเป็นรอยง่ายมากนะครับก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือ สายชาร์จถ้าเราเสียบเข้าเสียบออกถ้าเราเล็งไม่แม่นแล้วแบบเขี่ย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 ไปเงี้ยแล้วก็เสียบ เขี่ยเขี่ยเนี่ย ใช่ไหมถ้าเราแบบว่า เราแบบเล็งไม่ตรงแล้วค่อยๆเขี่ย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 เงี้ยเขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยไป แล้วกว่าจะ เสียบเข้าไปแบบเนี้ย ไอตรงรูเนี่ยมันก็จะเป็นรอยได้ง่ายอันนี้ข้อควรระวัง2คือ น้ำหนักน้องมีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก น้ำหนัก บอกเลยว่า หนักกว่ารุ่น16 Pro Max รู้สึกเลยว่าหนัก แต่ว่าได้จอที่ ใหญ่ขึ้นมาเป็น 6.3 เพราะว่าตรงเนี้ย ขอบจอเล็กลงนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องความร้อนที่เขาบอกว่ารุ่นนี้ใส่ Vapor Chamber มาให้ระบายความร้อนจาก CPU อ่ะ บอกเลยว่า ร้อนชิบหาย เพราะว่าอะไรปะ เพราะว่า Vapor Chamber ใช่ปะส่งมาตรงนี้ CPU ร้อนปุ๊บ ไอตัวระบายความร้อนสู่อลูมิเนียม ทั้งเครื่อง ดังนั้นที่เราจับ ร้อนมาก ร้อนเลย รู้สึกได้ว่าร้อน แต่ว่ามันร้อนแป๊บเดียว มันร้อน รู้สึกเลยว่าร้อนกว่าเครื่องเดิม เครื่องเดิมคือ iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันจะร้อนแค่ตรง CPU เนาะ เพราะมันไม่มีตัว Vapor Chamber ที่กระจาย ความร้อนออก แต่เนี้ยคือร้อนทั้งมือเลย อันเนี้ยร้อนง่าย นะครับ ส่วนกล้องที่ไป test ก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่ไม่ต่างเยอะถ้าคน ไม่ค่อยสังเกตนะครับ แล้วส่วนเรื่องกลางคืนกลางคืนถ่ายดีขึ้นครับ ถ่ายดีขึ้นแล้วก็มีโหมดอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องหลักๆก็เรื่องร้อนนั่นแหละครับ มันก็ไม่ได้เย็นไปกว่าเดิมนะครับ มันก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ส่วน OS ต่างๆนะครับ OS ที่อัพเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็น 26 อ่ะ จริงๆแล้ว ตัวอัพขึ้นมา 26 ไม่ว่าจะเป็น 16 Pro Max ก็เร็วอยู่แล้วครับ มันดูลื่นดู smooth ดูเร็วขึ้นนะครับ ก็ เท่าที่ใช้ดูสังเกตก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะ ก็พอเรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยใช่ป่ะว่ามันเป็นรอยเล็กง่าย เราก็เลยสั่ง เคสมาก็รอก่อนเลยเคสมาถึงแบบโอ้ก่อนได้โทรศัพท์เป็นอาทิตย์เลยอะเมื่อกี้ใช่ไหมบอกว่าจะให้ดูแหละใช่ป่ะดูนี่ผู้ชม นี่ วงกลมตรงนี้ทุกเคสที่ทำออกมาตอนนี้นะล่าสุด ไม่เห็นโลโก้ Apple เพราะว่า MagSafe มันอยู่ตรงนี้ แต่โลโก้ Apple อยู่ต่ำกว่า MagSafe เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง Apple หลอกทุกคน และทุกคนจะไม่มีโลโก้อยู่ตรงนี้นอกเสียจากคุณจะไปซื้อเคสของ Apple เอง ตา Apple เขาจะอยู่ตรงนี้ เพราะเคสเขาทำมาให้ แม่งโคตรปั่นอ่ะปีเนี้ย ดูดิ ตาแม่งอยู่ต่ำกว่า MagSafe บ้าปะแล้วพอตรงเนี้ยมันก็เลยไม่เห็นดูดิ ก็เลยไม่รู้ว่า อ้าว โทรศัพท์อะไรวะ ไม่เห็นตามสัญลักษณ์ Apple โอ้ ชีวิตรุ่นนี้บอกเลยว่า ถ้าไม่ติดว่าสีเป็นสีส้มสีที่ตัวเองชอบนะ ไม่ซื้อแต่เนี่ย พอดีออกมาสีเนี้ยคือสีที่ชอบก็คือสีส้มนะครับ สีส้มคืออยากใช้โทรศัพท์สีส้ม มีสีส้มมาก็เลย ซื้อเพื่ออนาคตไม่มีอะไรทำก็ไปบวช จะได้เข้ากันนะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับก็คือ อะแดปเตอร์ที่แรงที่สุดของ Apple ก็คือตัวนี้ เป็นตัวนี้นะ อะแดปเตอร์30 วัตต์ นี่อะแดปเตอร์30 วัตต์ตัวนี้ นะแรงสุดแต่ตัวที่แรงกว่านี้รู้สึกจะ 45 วัตต์หรืออะไรเนี่ยแหละที่แรงกว่าเนี่ยที่ชาร์จมือถือสำหรับ 17 Pro Max เนี่ย มีแต่ว่ายังไม่เข้าไทยนะครับกำลังเริ่มวางจำหน่าย รู้สึกกำลังเริ่มวางจำหน่ายนะครับ แต่ตอนนี้แรงที่สุดคือตัวนี้ ก็เลยซื้อมานะครับ จะบอกว่าความแตกต่างจาก 16 Pro Max ถ้าใช้ผิวเผินไม่ดูสีไม่ดูตรงกล้องไม่มีอะไร บอกเลยว่าไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ นะครับ แต่ มันก็จะมีอาจจะต่างเล็กๆน้อยๆเรื่องแบตเรื่องอะไรพวกนี้ แต่ที่เหลือเหมือนหมดเลย ยกเว้นความแข็งแกร่งที่กระจกที่ทำมาแข็งแกร่ง ตัวโครงที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าสี ลอกง่ายบอกเลยนะครับ ตัวกระจกกล้องอะไรแข็งแกร่งมากบอกเลยนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการใช้มือถือ iPhone 17 Pro Max 1 วันเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาหรืออะไรที่ผมยังไม่ได้พูดไปก็คอมเมนต์ได้นะครับ อยู่ข้างล่างได้เลยนะ ก็มาดูกันต่อไปว่าใครจะเจอปัญหาอะไรอีกนะครับ ดูดิตาย Apple อยู่ข้างล่างเห็นปะ ไม่ตรงก็เศร้า